สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ เกิดอิหยังขึ้นค่ะ กลายเป็นดราม่าข้ามปี ระหว่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง มีการโต้กลับกันไปกันมา กับการแสดงละครเวที จากการครบรอบ 1 ปีของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ที่อ้างอิงจากชีวิตจริงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังที่ได้ออกมาได้ดูแลค่ายของโตเกียวมิวสิก และมีการแสดงจากศิลปินต่างๆ ในค่ายเพลง มีประเด็นดราม่าประเด็นหนึ่งเกิดขึ้น ประเด็นดราม่าที่ว่านี้ การแสดงของละครเวทีเหมือนกับเป็นการเป็นประเด็นพาดพิงถึงเรื่องราวในอดีต ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้หยิบยกขึ้นมา ได้มาแสดงในละคร ก็ถือได้ว่าตอนที่เพิ่นแสดงเนาะค่ะ ก็เป็นเรื่องราวในชีวิตจริงของเพิ่นอีหลี และมีช่วงหนึ่งที่น้องน้ำตาลนั่นได้เว้าถึง แล้วมีตัวละครตัวหนึ่งที่แสดงเป็นน้องเพลงพิมรดา ที่บอกว่า หนูก็ฮักพ่อ แต่หนูก็อยากที่สิเป็นหมอลำ ก็เลยเลือกที่ไปอยู่กับแม่แพรว และก็น้องน้ำตาลก็ได้มีการเว้าด่าทอว่าปล่อยไปโลด ว่าฮักพ่อฮักพ่อ ก็เว้าส่อเสียดสีกันไปกันมาเนาะ ซึ่งหลังจากที่แพรวพราวได้เห็นละครเวทีได้เผยแพร่ออกไปเนาะค่ะ ทางด้านแพรวพราวเพิ่นก็ถึงกับบ่พอใจในประเด็นที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้หยิบยกเรื่องราวในชีวิตจริง เอามาถ่ายทอดหรือมาแสดงในละครเวที แพรวพราวเพิ่นได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า 1 ปีแล้วนะ คอนเทนต์อื่นมีเยอะแยะที่สิเฮ็ด หรือเรื่องอื่นคนบ่สนใจ จึงต้องมาวนเวียนอยู่กับนิทานเรื่องเดิมๆ หรืออยากฟังเรื่องอื่นบ่ สิได้เล่าบ้าง เป็นกำลังใจให้นะลูก พิมรดา ตั้งใจเฮ็ดงาน เฮ็ดหน้าที่ของเฮาก็พอ บ่ต้องไปสนใจ และก็มีรูปสติกเกอร์ก็คือรูปหมา และก็สู้ยกนิ้วชูสองนิ้วเนาะค่ะ และหลังจากที่แพรวพราวเพิ่นได้โพสต์ข้อความนี้ลงไปเนาะค่ะ ทางด้านของน้องเพลงพิมรดาเพิ่นก็ได้มาตอบคอมเมนต์ เพิ่นได้มาตอบแสดงความคิดเห็นว่า ขอบคุณแม่แพรวนะคะ หนูก็อยู่ของหนูดีๆ บ่เคยไปเว้าให้ไผ แต่ก็ยังมีคนเอาเฮานั่นไปเว้าในทางที่บ่ดี เฮ็ดให้เฮานั่นเบิ่งแย่ แต่หนูก็บ่ได้สนใจดอกค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากแม่นะคะ ฮักแม่แพรวที่สุด ขอบคุณกำลังใจจาก FC นะคะ ทางด้านของหนุ่มซัน พระเอกหวานใจของแพรวพราว ก็ได้ออกมาโพสต์คือกัน บอกว่า เชื่อผมดิ ลองแมนๆ ดูนะ แมนยูอะครับ แล้วคุณจะซื้อเสื้อไม่หยุดแบบผม แล้วก็ใส่เสื้อของเสื้อกีฬาเนาะ ของแมนยู ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังจากได้เห็นโพสต์ของแพรวพราว ถึงกับเดือดจัด ออกมาไลฟ์สดตอบกลับแพรวพราว และก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กตอบกลับ โดยได้โพสต์เฟซบุ๊กที่ว่า ฉันบ่เคยเอาลูกมาโหน เพื่อให้คนสงสาร แน่จริงลองเบิ่ง ลองเบิ่งเลย โพสต์ไหนฉันเอาลูกมาโหน เดี๋ยวก็เอาแม่มาซอย เดี๋ยวก็เอาลูกมาซอย มันบ่ซอยเลย มันเป็นเพราะสันดานของมึง 100% ให้กูเว้าบ่ ถ้าฮักลูกก็อย่าเอาลูกมายุ่ง อย่าเอาลูกมาเป็นเกราะ ถ้าคนมีสมอง เขาสิวิเคราะห์มันเกี่ยวกับสันดานคุณ สันดานคุณค่ะล้วนๆ อย่าให้ฉันเหลืออดมากกว่านี้ หยุดวุ่นวายกับกูสักทีเถอะ ซึ่งประเด็นนี้ก็เกิดจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นได้โพสต์ตอบกลับแพรวพราวเนาะ เพราะว่าแพรวพราวมีการโพสต์เรื่องลูกเนาะก่อนหน้านี้ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นนั่นได้เซฟความรู้สึกของลูกที่เพิ่นบ่ได้ตอบโต้มา เทื่อนี้เพิ่นก็สิออกมาตอบโต้แล้วก็ออกมาสู้เนาะ แพรวพราวโพสต์ว่าจั่งซี้ แม่เซฟความรู้สึกลูกเสมอ โดยไม่โต้ตอบใดๆ ระยะเวลา 1 ปีที่แม่งโคตรจะอดทน ใครมันจะมานั่งด่านั่งแซะกันเป็นปีขนาดนี้วะ เฮ้ย กูก็คนค่ะ ถึงเวลาที่จะต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้าง อุ้มท้องร้องเพลงหาเงิน จนถึงวันคลอด กระเตงกระเตงลูกในท้องฟ้อนรำ ไม่เคยพักผ่อน ยันคลอด และต้องอดทนกับจุดๆๆ วงเล็บ กับจุดๆๆ อะไรล่ะ ที่มันพูดไม่ได้ เพราะสงสารลูก ยอมหลับตาข้างเดียวกับการกระทำบางอย่างที่พูดไม่ได้ ที่ต้องพูดบ้าง เพราะมันถึงเวลาที่จะต้องหาคำตอบให้ลูกได้แล้ว เพราะลูกโตขึ้นทุกวัน มันควรที่จะจบได้แล้ว ไม่ได้เหนื่อยนะ แต่มันเบื่อและรำคาญ และการโต้ตอบกันไปมาเนาะค่ะ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง ก็ยังบ่ได้หยุดเพียงเท่านี้เนาะค่ะ มีการออกมาเหมือนเป็นการแซะแขวะกันไปมาเนาะ ระหว่างเพิ่นสองคน แล้วทีนี้นั่น ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาล่อนจดหมายเลยค่ะ ประกาศอย่างเป็นทางการ และก็เฮ็ดให้แฟนคลับนั้นตกใจ เนื่องจากทางค่ายเพลงของโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ออกประกาศห้ามให้นักร้องสาวเพลงพิมรดาร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ซึ่งเฮาสิฮู้กันว่าเพลงนี้เป็นหยังผู้ใหญ่บ้านเพิ่นถึงสิมีสิทธิ์ในการห้าม เพราะว่าเฮาสิเห็นตั้งแต่เริ่มแรกว่าเพลงนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนที่คือให้ทางอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เป็นคนนั้นแต่งเพลงเพลงนี้ให้กับน้องเพลง เป็นคนปั้นน้องเพลง เทิงเรื่องของ การแต่งเพลง และก็การเฮ็ดมิวสิกวิดีโอ และก็การที่น้องเพลงนั้นเข้าในการห้องอัดเสียง ก็เฮาสิเห็นมาตลอดเนาะ ตั้งแต่เริ่มแรกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเป็นคนปั้นขึ้นมา ทีนี้เกิดประเด็นดราม่า น้องเพลงเพิ่นก็เลือกแล้วว่าเพิ่นสิไปอยู่กับแม่แพรว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ใจดี ก็ให้เพิ่นนั่นไปได้ และก็สามารถที่สิร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนได้ โดยที่บ่มีติดลิขสิทธิ์ใดๆ บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ให้ไปร้องได้ ทุกคนสามารถร้องได้ แต่เมื่อเกิดประเด็นนี้ขึ้นมา เห็นน้องเพลงได้ออกมาโพสต์แบบนี้ มาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เลยมาเกิดความบ่พอใจ และก็ออกมาตัดขาดจากน้องเพลงเลย โดยรายละเอียดในบริษัทโตเกียวมิวสิก เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ในเพจของโตเกียวมิวสิกเนาะค่ะ ในเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2568 อย่างเป็นทางการ เรื่องแจ้งงดใช้งานเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน เนื่องจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด มีความจำเป็นต้องให้นางสาวพิมรดา ศรีวะอุไร หรือเพลงพิมรดา ต้นฉบับผู้ขับร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ให้ยุติการขับร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป โดยบ่สามารถที่สิฮ้อง หรือไปทำการแสดงได้ทุกกรณี หากมีความประสงค์ที่สิขับฮ้องเพลงดังกล่าว ต้องมีการไกล่เกลี่ยหรือเสียค่าลิขสิทธิ์เพลงในการขับร้อง ภายใต้เงื่อนไข และกะข้อตกลงของผู้ถือสิทธิ์กำหนดเท่านั้น ทั้งนี้ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้พิจารณาเห็นแล้วควรว่า โดยมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นายฐิติวุฒิ วารุณ ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก และต่อมาทางด้านของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ยังมีการประกาศอีกครั้งว่า ลบออกจากยูทูบ จึงเรียนมาเพื่อทราบ และก็เจอกันในเวอร์ชันใหม่ รายละเอียดระบุว่า บริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัด 3 มีนาคม 2568 เรื่องแจ้งให้ลบ MV เพลงฮอยใจบั้งไฟแสน เนื่องจากเพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ต้นฉบับขับร้องโดยนางสาวพิมรดา ศรีวะอุไร หรือเพลงลดา เป็นผลงานภายใต้ลิขสิทธิ์ของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก บริหารงานโดยนายฐิติวุฒิ วารุณ ในนามผู้ถือลิขสิทธิ์เพลงดังกล่าว มีเหตุผลจำเป็นที่สิต้องให้ผู้ใช้ช่องยูทูบที่ชื่อว่าแพรวพราว พีพี มิวสิก ออฟฟิเชียล ลบเพลง คลิปเพลง วิดีโอ เพลงฮอยใจบั้งไฟแสน ออกจากช่องของท่าน นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป และบ่อนุญาตให้กระทำการใดๆ เพื่อแสวงหารายได้จากวิดีโอดังกล่าวโดยเด็ดขาด หากพบเห็นว่ามีการละเมิดหรือฝ่าฝืน สิดำเนินการตามกฎหมายให้ถึงที่สุด โดยบ่แจ้งให้ทราบล่วงหน้า จึงเรียนมาเพื่อทราบ นายฐิติวุฒิ วารุณ ผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก วันที่ 3 มีนาคม 2568 หลังจากนั้นทางด้านของแพรวพราวแสงทอง เจ้าของคณะหมอลำแพรวพราวแสงทอง ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นดังกล่าว ระบุว่าเรื่องลิขสิทธิ์เพลงฮอยใจบั้งไฟแสน เจ้าของค่ายเพลงบ่อนุญาตให้น้องเพลงพิมรดาร้อง นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป กำลังใจนะคะ แม่อยู่เคียงข้างหนูเสมอนะคะ พิมรดาสู้ๆ และทางค่ายเพลงเขาให้ลบเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนออกจากช่องยูทูบแล้วนะคะ ซึ่งเพลงนี้อยู่ในช่องยูทูบของแพรว แพรวลบออกให้แล้วนะคะ จึงเรียนมาเพื่อทราบค่ะ นายห้างใหญ่